สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลาดีๆตั้งแต่ 10 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกานะคะ เราจะพูดคุยทุกเรื่องราวเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของระบบประกันสังคมค่ะ คุณผู้ชมทุกมาตราถ้ามีคำถามสงสัยติดตามรายการของเราได้ตลอดเลยนะคะ ดิฉันรังสิมาสรึงคานฤมิตดำเนินรายการร่วมกันกับคุณโดมสุวาวัน และวันนี้เราจะพูดคุยกันพิเศษนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุอันเนื่องจากการทำงาน เหตุการณ์นี้ก็เพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเลย จะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามได้เลยค่ะ วันนี้พูดคุยกันกับคุณทรงพลเปรมอนันต์ประกันสังคมจากจังหวัดระยองค่ะ
สวัสดีครับคุณทรง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
พลครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
สวัสดีครับ
ครับเช่นเคยนะครับโทรเข้ามาที่ 023383837 ถึง 9 นะครับสอบถามเกี่ยวกับเรื่องสิทธิประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรา 40 มาตรา 33 มาตรา 39 รวมถึงสิทธิอื่นๆนะครับที่แต่ละมาตราเนี่ยบัญญัติไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นคลอดเสียชีวิตคลอดบุตรเสียชีวิตทุพพลภาพการรักษาพยาบาล
ค่ะ ค่ะ ชราภาพบำเหน็จบำนาญตอนนี้มาแรงสุดถ้าใครที่ยังคงไม่เข้าใจนะคะจ้องเอาไว้ให้ดีที่หน้าจอโทรทัศน์นะคะจะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ค่ะถ้าทีมงานขึ้นปุ๊บเมื่อไหร่โทรมาได้ตลอดเวลาจนถึงช่วงของ
ครับ
11 นาฬิกาเลยนะคะ
ครับก็ยกเหตุการณ์ นะครับในช่วงของตี 5วันนี้นะครับก็มีอุบัติเหตุนะครับเป็นรถพ่วงบรรทุกน้ำมันพลิกคว่ำนะครับทางที่จะไป แถวถนน พหลโยธินขาออกนะครับที่ด้านตรงข้ามห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับในพื้นที่ของตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับที่ตรงนั้นเนี่ยก็ถ้าเลี้ยวไปทางขวานะครับ
ค่ะ
ก็จะไปนครนายก
ใช
นะครั่บซึ่งน้ำมันรถน้ำมันคันนี้เนี่ยจะบรรทุกน้ำมัน 36,000 ลิตรเนี่ยไปส่งที่จังหวัดสระบุรีนะครับ
นี่เพิ่งออกจากกรุงเทพเองนะคะ
ใช่ครับเพิ่งออกไป
ใช่ค่ะออกไปได้ไม่นานนะคะแต่ก็คาดการณ์กันว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดช่วงเช้าๆตีสี่ตีห้าก็เลยน่าจะเป็นเพราะว่าคนขับเนี่ยหลับในหรือเปล่า
แต่ ครับซึ่งก็ตอนนี้เนี่ยคนที่ขับรถเองเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บนะครับตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเราจะมาถามประเด็นนี้นะครับว่าประเด็นในส่วนของคนขับนะครับถ้าเป็นคนขับทำงานให้กับบริษัท
ค่ะ
Good Team Enterprise จำกัดนะครับถ้าเป็นลูกจ้างนะครับที่รับจ้าง
ค่ะ
รถบรรทุก พ่วง18ล้อเนี่ยนะครับขับมาอันนี้เป็นเนื่องจากการทำงานหรือไม่เนื่องจากการทำงาน
อืม
ครับอันนี้เป็นเนื่องจากการทำงานแน่นอนครับเพราะว่าขณะที่ขับรถไปส่งน้ำมันในต่างจังหวัดแล้วเกิดอุบัติเหตุนะครับอันนี้เป็นเนื่องจากการทำงานครับ
ค่ะ
ถ้าสาเหตุมาจากหลับในอันนี้ ถือว่าเนื่องจากการทำงาน
ก็ยังเนื่องอยู่ไหมคะ
ก็ต้องพิสูจน์ว่าหลับในจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเราพิสูจน์ไม่ได้ก็ต้อง
เออ
ครับ
ใช้ของกองทุนเงินทดแทนครับ
อ๋อ
ก็คือถ้าหลับในกรณีที่จะไม่ได้รับเงินกองทุนนี้ อย่างเป็นกรณีอะไรเมาสุรา
เมาสุราครับ
เมายาเสพติด
เมายาเสพติดอย่างนี้ครับแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุอย่างนี้จะไม่ได้ครับ
อืม ถ้าสมมติว่าขับรถแบบนี้ไปด้วยมีภรรยานั่งไปข้างๆ
ก็ถือ
ครับ
ทะเลาะกันยื้อแย่งพวงมาลัยรถคว่ำอย่างนี้ถือว่าได้ไหมคะ
มีการทะเลาะวิวาทกันนี่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นไอ้อย่างนี้ก็ไม่ถือว่าอุบัติเหตุแล้วก็คือเป็นความประมาท
อ๋อ
ของคนขับ
กรณีประมาทไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ยกโทรศัพท์ขึ้นมาฮัลโหลบังคับมือเดียวแล้วไปไม่ไหว
ใช่ครับ
อันนี้ก็ประมาทเหมือนกัน
ครับ
ครับ
อืม
อันนี้เราจะต้องไปยึดตัวบทกฎหมายในสำนวนของตำรวจหรือเปล่าฮะ
ของตำรวจก็ดูด้วยครับแล้วจะมีพนักงานวินิจฉัยของกองทุนเงินทดแทนเป็นคนดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ว่าอันนี้จะใช้สิทธิ์กองทุนเงินทดแทนได้หรือไม่
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจะมีพนักงานวินิจฉัยต้องเข้ามาดูสำนวนมาตรวจสอบแล้วก็ต้องมาสอบถามกับลูกจ้างที่เกิดอุบัติเหตุโดยตรงว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการสอบปากคำธรรมดาแต่ว่าถ้าจะลึกลงไปแบบว่าลูกจ้างคนนี้ เสพสารยาเสพติด
เออ
หรือ ดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ
อันนี้ต้องตรวจเลือดไหมฮะต้องเอาไปเอาผลจากทางคุณหมอหรือเปล่าฮะ
ต้อง ใช่ครับก็คือจะต้อง ในขณะที่เกิดเหตุเสร็จแล้วต้องมีการเจาะเลือดตรวจเลือดอะไรทุกอย่างก็คงต้องไปเอาผลแต่ถ้าไม่มีการเจาะหรือหาสาเหตุไม่ได้ก็คงจะต้องดูตามเหตุการณ์ภายนอกว่าอ้าวมันเกิดอุบัติเหตุก็คืออุบัติเหตุ
อืม ค่ะ อืมแต่ว่าการเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เนี่ยยังไงประกันสังคมก็จ่ายถูกต้องไหมคะเพียงแต่ว่าต้องดูว่าจะเป็นกองทุนไหน
ครับอุบัติเหตุ ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าอุบัติเหตุเนื่องจากการทำงานก็ใช้ของกองทุนเงินทดแทน
ครับ
ค่ะ
ครับแต่ถ้า ขณะที่เกิดอุบัติเหตุน้ำมันไหลลงพื้นแล้วมีรถของประชาชนวิ่งผ่านแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำอีก
เออ
อันนี้จะมาใช้ของประกันสังคมเพราะไม่เกี่ยวกับการทำงาน
เอาเรื่องของกองทุนเงินทดแทนก่อน
อ๋อ ค่ะการทำงาน
ครับ
ถ้าสมมุติว่า
ก่อนนะ
คนขับรถนะฮะหลับในจริงนะครับแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุอันนี้ เขาจะได้รับสิทธิอะไรบ้างฮะ
อืมเห็นว่าได้รับบาดเจ็บด้วยเหมือนกัน
ครับอันดับแรกก็คือ ครับค่ารักษาพยาบาล เข้ารักษาในโรงพยาบาลถ้าเป็นของรัฐบาลหรือเอกชนก็ได้เราจะมีค่ารักษาให้
ครับ
นะครับค่ารักษาก็ ประมาณ 30,000 บาท
ค่ะ
นะครับ ในกรณีเบื้องต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ 45,000
45,000 นะครับ
ครับ
ค่ะ
ขออภัยครับ 45,000 นะครับตอนนี้เพิ่มให้แล้วเพราะฉะนั้น
อืม
เราก็คงจะเข้ารักษาในโรงพยาบาลของรัฐบาลนะครับที่จะ
ครับ
สามารถที่จะไม่เกินงบแต่
อืม
อย่างนี้ถ้าเกิดไปเกิดจุดตรงนี้เนี่ยใกล้ๆกับฟิวเจอร์พาร์ค
ถ้า
ครับ
โรงพยาบาลรัฐบาลแถบนั้นถ้าไม่มี
ฮะ
จำเป็นต้องรีบเข้าเอกชนอ๋อถ้ามีที่ใกล้กว่านั้นแต่เป็นเอกชนล่ะคะ
ธรรมศาสตร์ ครับถ้าเอกชนปฐมพยาบาลก่อนแล้วก็ขอ refer เข้ารัฐบาล
ค่ะ
เพราะว่า 45,000 นี่แป๊บเดียวนะครับ
โอ้แป๊บเดียวสำหรับคำว่าเอกชนนะ
ครับ อืม ฮะ
ค่ะแล้วพอย้ายไปโรงพยาบาล รัฐบาลแล้วเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นโรงพยาบาลตามบัตรคิดว่าคงจะไม่น่าจะใช่นะ
ไม่เป็นไร ครับเพราะว่ากองทุนเงินแทนไม่จำเป็นจะต้องเป็นโรงพยาบาลตามบัตรครับ
อ๋อ
อืมอืม
เพราะมีเงินของกองทุนเงินแทนในกรณีที่เนื่องจากการทำงานต่างหาก
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เกิดกรณีเสียชีวิต เกิดกรณีอันนี้บาดเจ็บ
อันนี้บาดเจ็บ
ค่ะ
บาดเจ็บนะฮะ
อ่ะอย่าเพิ่งเสียชีวิตเอาทุพพลภาพก่อนไหม
ถ้าเกิน 45,000
ครับมันก็จะมีล็อกต่อไปครับ
ครับ
อืม
ก็จะมีงบให้อีกต่างหากเหมือนกันเพื่อที่จะดูแลรักษาแต่ว่ามันจะต้องมี1อาการหนัก
ค่ะ
การหนักสองต้อง
2
อืม
ผ่าตัด
ต้องผ่าตัดใช่ครับมันก็จะมีเป็น
อ่า
step ไปอีกครับ
ค่ะ
อันนี้ก็สามารถที่จะเบิกได้
เบิกได้ครับ
เบิกได้ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัย
เบิกได้ ของแพทย์แล้วก็การรักษาในขณะนั้น
ของแพทย์
ณตอนนั้นเลย
ด้วยนะครับ
เกิดถ้าสมมติผมเป็นญาติของคนขับรถเนี่ยผมไป โอ้ไม่เอาละเอาเข้าโรงพยาบาลเอกชนไปก่อน
เออ
จ่าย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 เป็นแสน
เป็นแสน
เป็นแสนปุ๊บอันนี้มาเบิกอันนี้
ได้ตามจำนวนจำกัดที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ครับ
เบิกได้ไหม ที่มีหลักเกณฑ์เอาไว้
ค่ะ
ใช่ครับ
อืมไม่สามารถเบิกได้เต็มจำนวน
อืม
ไม่สามารถเบิกได้เต็มจำนวนเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงจะไม่ให้เกินงบเข้ารัฐบาล
ถ้าเกิดค่ะ อืม
แล้วก็นายจ้างเองจะต้องแจ้งการประสบอันตรายด้วย
ค่ะ
อืมอืมอืม
นะครับว่า วันนี้เกิดอุบัติเหตุคนขับรถชื่อนี้อะไรต่ออะไรพวกนี้จะต้องยื่นที่สำนักงานประกันสังคมใกล้ที่ ใกล้สถานที่ของนายจ้างเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่ยื่นการประสบอันตรายเนี่ยมันก็ไม่มีต้นเรื่องที่จะมาวินิจฉัย
อ่า ครับอันนี้ต้องมีกรอบไหมฮะระยะเวลากี่วันต้องยื่นที่นายจ้างจะต้องดำเนินการ
อ๋อแล้วก็ไปเบิกไม่ได้ด้วย
ปกติแล้วพอเกิดอุบัติเหตุปั๊บต้องยื่นภายใน3วันหรือ7วัน
ค่ะ
แต่ที่จริงแล้วมันควรจะ3วันนะครับพอเกิดอุบัติเหตุแล้วทางกองทุนจะได้รีบไปดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาล
อืม ครับ
เนี่ยอย่างนี้บอกชื่อบริษัทชัดเจนด้วยนะ
อืม ครับ
เออ
อ่ะก็อันนี้เป็นเรื่องของ บาดเจ็บอัน
ค่ะ
ครับ
นี้เกิดกรณีทุพพลภาพ
ครับ
อ่า
ถ้าทุพพลภาพเนื่องจากการทำงานเนี่ยกองทุนเงินแทนก็จ่ายให้ 60% ของค่าจ้าง
ครับ
จ่ายเป็นเงินเดือนเลยนะครับในกรณีที่ไม่สามารถทำงานได้แล้วเนี่ยนะครับ
อืมอันนี้
10 ปีครับ
10 ปี
ครับ
10 ปีนะฮะ โอ้โห10 ปีนี่ ถือว่าเยอะไหมฮะ10 ปี
เยอะครับส่วนใหญ่จะอยู่ไม่ถึงครับ
อ๋อเหรอฮะอ๋อเพราะคนทุพพลภาพแล้วหลังจากนั้นนี่ก็ต้องดูแลตัวเองครอบครัวต้องดูแลเอง
ครับ ทุพพลภาพ ถ้าเกิน10 ปีไปแล้วก็ใช่ครับ
อันนี้จ่ายเป็นเงินก้อนหรือจ่ายเป็นรายเดือน
จ่ายเป็นรายเดือนครับ
จ่ายเป็นรายเดือนเปิดบัญชี
เปิดบัญชี
ค่ะ
นะครับเกิดกรณีเสียชีวิตก่อนก็ถูกตัดเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
เกิดกรณีเสียชีวิตเนี่ยนะครับในช่วงทุพพลภาพเนี่ยนะครับเงินที่เหลือนี่จะตกถึงกับมือของญาติ ผู้เสียชีวิตไหม
อ๋อไม่ครับเพราะถือว่าเราจ่ายเฉพาะคนของ
คนทุพพลภาพ
อืม
ที่เกิดหาใช่ครับ
จ่ายให้กับตัวบุคคล
อ๋อ
จ่ายให้กับตัวบุคคลครับ
บางคนยังสับสนนะ
ไม่ใช่เงินสะสมด้วยนะ
บางคนยังคิดอยู่นะว่าอย่างกรณีเงินเสียชีวิตเนี่ยอันนี้ยังตกอยู่กับ
ค่ะ กับเป็นคนอยู่ข้างหลัง
ญาติคนอยู่ข้างหลังแต่อันนี้ไม่นะอันนี้เป็นทุพพลภาพจ่ายเฉพาะทุพพลภาพ
อืม
ผู้
ค่ะ
ในช่วงที่คนทุพพลภาพมีชีวิตอยู่
ทุพพลภาพ ใช่ครับ
ฮะ
มีสายจากทางบ้าน
มีสายจากทางบ้านครับ
นะคะมาจากจังหวัดสมุทรสงครามค่ะคุณพันนรักษ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เชิญครับ
คุณพันนรักษ์ปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ
ค่ะปิดแล้วค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะจะสอบถามอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องเงินบำเหน็จบำนาญนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ส่งไปแล้ว เราพอเราส่งไปแล้วเนี่ยเราต้องยื่นเรื่องไปที่ไหนคะว่าเราครบ15 ปีแล้วหรือว่ายังไงคะ
เมื่อครบ15 ปีหรือยังไม่ครบสามารถไปตรวจสอบได้ที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านนะครับ
อ๋อไปตรวจสอบต้องไปทำเรื่องตรวจสอบแล้วเวลาสมมติว่าเราทำงานไปแล้ว เราเว้นช่วงไป1 ปีเงี้ยมันจะต่อให้ไหมคะ
อ๋อไอ้ที่ไม่ทำงานจะไม่นับครับไอ้ที่ทำงานผมจะเอามานับชนกันครับ
ครับก็สิทธิ
ก็คือต้องทำต่อเนื่อง15 ปีใช่ไหมคะ
จะไม่ต่อเนื่องก็ได้ครับเพราะฉะนั้นสมมติเว้นว่างไปปีหรือ2 ปีแล้วก็มาทำต่อไอ้ตรงที่ว่างไปผมไม่นับผมจะเอาที่ทำงานทั้งหมดมานับชนกันครับ
อ๋อ
ก็คือเอามานับรวมกันนะฮะ
เอามานับรวมกันฮะ
แต่ว่าที่ขาดไปนี่จะไม่นับ
ครับ
แล้วถ้าสมมติว่าเราทำงานไปแล้วเราอายุยังไม่ถึง55 ปีนี่เราทำเรื่องขอได้เลยไหมหรือว่าต้องรอให้อายุ55 ปีก่อนคะ
ต้องรอให้อายุครบ55 ปีแล้วออกจากงานด้วยนะครับพอครบ55 ปีแล้วยังทำงานอยู่ก็ยังไม่ได้เงินบำเหน็จบำนาญนะครับ
อ๋อต้องออกจากงานด้วย
ต้องออกจากงานด้วยครับ
ออกจากงานและต้องออกจากการประกันสังคมด้วย
ไม่ต้องก็ได้ครับขอเลยครับเพราะออกจากงานแล้วบางทีก็ถือว่า สิ้นสุดการทำงานเพราะนายจ้างแจ้งออก
ครับ
อืม ค่ะแต่ถ้าในกรณีที่สมมติว่าคุณพันนรักษ์เนี่ยยังแข็งแรงสมบูรณ์ทำงานต่อนายจ้างก็ยังจ้างอันนี้ส่งต่อไปเรื่อยๆจะได้สิทธิประโยชน์อะไรเพิ่มบ้างคะ
ก็ใช้สิทธิ์ของกองทุนประกันสังคมหรือกองทุนเงินแทนทั้งสองอย่างหมายถึงว่ายังทำงานอยู่นะครับ ก็ยังได้ทั้งสองอย่างแม้จะเกิน60ไปแล้วแต่ ในขณะที่ทำงานอยู่นี่ยังไม่เกินแต่พอเกินแล้วก็มีการจ้างไปเรื่อยๆอย่างนี้ถือว่าครอบคลุมใช้สิทธิ์ได้ทั้งสองอย่างนะครับทั้งกองทุนเงินทดแทนและประกันสังคมครับ
อ๋อค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ทำรู้สึกว่าจะเป็น17 ปีแล้วอะค่ะที่ส่งประกันสังคมมาค่ะ
อื
ครับ
ม
ก็ก่อนปี41ใช่ไหมฮะ
ค่ะเคยทำตั้งแต่ปี38ค่ะแล้วก็หยุดไป 1 ปีแล้วก็เริ่มมาตั้งแต่ปี40เนี่ยยาวมาเลยค่ะ
ครับ อืม ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปีไหนครับ
อืม
42 ครับ
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่มกราปี 42
บำเหน็จบำนาญ ครับบำเหน็จบำนาญเริ่มปี 42 ครับ
เท่ากับว่าเงินที่คุณพนรักษ์สะสมมาเนี่ยจะเริ่มนับเข้ากองทุนชราภาพมาเป็นบำเหน็จหรือว่าบำนาญตั้งแต่เดือนมกราคมปี 42 นะคะ
อ๋อค่ะ
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเรื่องของเงินรักษาพยาบาลทั่วไป
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นแค่นี้นะคะไม่มีอะไรแล้วค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็จริงๆถ้าบวกลบคูณหารนะฮะ15 ปีก็เดือนมกราคมปี
ใกล้แล้ว อดใจอีก
ถูกต้องครับ
2557 นะฮะ
นิดนึงนะคะจะมี
ครับ
อดใจนิดนึง
ผู้ครบรอบเนี่ยในอีก 6 เดือนที่จะถึงนี้
ใช่ฮะ
แล้วก็จ่ายจริงในเดือนมกราคมก็คือเดือนแรกเปิดมาปีใหม่รับเลย
ครับก็คือคนที่ครบรอบ15 ปีเนี่ยนะครับ